ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า ในการเดินทาง ภายนอกเราก็ต้องมีแผนที่ เราก็ต้องมีคนบอก ทิศทางให้เราเดินใช่ไหมครับ ในการเดินทางในชีวิตนิรันดรของเรานั้น เราก็อาศัย พระวาจาของพระเป็นเจ้าจากพระคัมภีร์ทั้งพระคัมภีร์เดิมและพระคัมภีร์ใหม่ในการที่จะเตือนเราแต่ละวัน และในวันนี้พระวรสารก็พูดถึงบรรดาศิษย์ลืมนำขนมปังไปด้วยและในเรือของเขามีขนมปังเหลือเพียงก้อนเดียว ก็หมายความว่าถ้ากินก็กินพอได้คนละคำสองคำนะครับ พระองค์กำชับว่า จงระวังให้ดีจงระวังเชื้อแป้งของฟาริสีและเชื้อแป้งของกษัตริย์เฮโรด บรรดาศิษย์ไม่เข้าใจหรอกครับว่าเชื้อแป้ง ที่ชั่วร้ายต่างๆเหล่านี้มันเป็นอะไร ก็คือสิ่งต่างๆที่ พวกฟาริสีเขามีก็คือความจองหองพองขน การไม่ยอมรับ ความเป็นจริงแต่พยายามที่จะมองเห็นคนอื่น ว่าผิดตรงนั้นผิดตรงนี้ ไม่เคยเห็นตัวเองสักครั้งเดียว หรือว่าถ้าเห็นตนเองก็บอกยกยอว่าตัวเองนั้นดีเลิศ อย่างที่ เวลาที่พระเยซูเจ้าเล่านิทาน เปรียบเทียบนั้นก็มีฟาริสีคนหนึ่งเข้าวัดกับคน ยากจนคนหนึ่งเข้าวัดเนี่ยฟาริสีไปยืนอยู่หน้าพระแท่น แล้วก็ เงยหน้า ไปด้วยความภาคภูมิใจและจองหองพองขนบอกว่าเขานั้นทำดีมาตลอดถือศีลอดอาหารเอ่ยภาวนาเอ่ยโอ้ทุกอย่างดีหมด แต่พระเยซูเจ้าบอกว่าเวลาออกจากวัดไปแล้วเขามีบาปเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งข้อ ก็คือความจองหองพองขน ครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เป็นเชื้อแป้งของฟาริสีนั้นก็คือความจองหองพองขน การ ทำ สร้างภาพ ว่าตัวเองนั้นเป็นคนดีส่วนคนอื่นนั้นเลวหมด อันนี้ก็คือฟาริสี ต้องถามตัวเองว่าเราเคยคิดอย่างนั้นบ้างไหมเราเคยคิดว่าเราดีกว่าคนอื่นไหม เราดูถูกคนอื่นไหม ถ้าหากเราเป็นเราก็เป็นฟาริสีอีกคนหนึ่งในโลกปัจจุบัน และเป็นสิ่งที่พระเป็นเจ้าไม่เคยพอพระทัยเลย พี่น้องครับ ถ้าหากพวกเรา ไม่สนใจใยดีที่จะดูแลวิญญาณของเราเป็นต้นพระศาสนาจักรมีธรรมเนียมว่าก่อนนอนเนี่ยใช้เวลาสักพักหนึ่ง รำพึงถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นๆและสิ่งที่เราได้กระทำเป็นสิ่งที่ดีงามขนาดไหนหรือชั่วขนาดไหนเนี่ยเวลานั้นก็เป็นเวลาของการสำรวจตนเองและขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณที่ได้รับ ในเวลาเดียวกันก็ขอโทษต่อพระองค์สำหรับความผิด อันนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่แต่เป็นเรื่องที่เขาก็ถือกันมาตลอดเพื่อความดีของพวกเรากรุณาธรรมนะครับสวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์